ครับสวัสดีครับจากร้าน EV Dragon นะครับวันนี้เรามีรถสามล้อไฟฟ้าน่ารักน่ารักมาแนะนำหลายคันหลายรุ่นหลายสไตล์นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าจากจากร้าน EV Dragon เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับวันที่หกเดือนหก นะครับวันที่หก นะครับวันนี้เรามีสามล้อไฟฟ้านะครับน่ารักทั้งรุ่นสามล้อมินิสามล้อสไลด์นะฮะสามล้อหลังคา สามล้อหลังหลังล้อตุ๊กๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาแนะนำนะครับคร่าวๆว่ามีความแตกต่างนะครับกัน เบื้องต้นนะครับผมอยากให้ดูคันนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่าสามล้อนะครับขนาดมอเตอร์เนี่ยคือห้าร้อยวัตต์นะครับแบตเตอรี่สิบสองแอมป์ฮาวนะครับใช้กำลังขับเนี่ยอยู่ที่แรงดันที่สี่สิบแปดโวลต์นะครับมอเตอร์ห้าร้อยวัตต์เนี่ยนะครับตัวนี้ถือว่าแรงดีขับสนุกนะครับเป็นสามล้อมินิที่เราเรียกว่าสามล้อมินิทางร้านเราเรียกนะฮะน่ารักน่ารักนะครับ แรงสวยนะครับถัดมานะครับถัดมานะครับสามล้อมินิเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นสีเหลืองนะครับสองตัวเนี่ยจะเหมือนกันต่างกันที่สีนะครับน่ารักมากนะครับเดี๋ยวผมพามาใกล้ๆนะครับ นะครับถัดมานะครับถัดมาตัวนี้จะเป็นสามล้อ พื้นฐานมอเตอร์ห้าร้อยวัตต์จะเห็นว่ามอเตอร์เนี่ยพื้นฐานจะเท่ากันนะครับแต่แบตเตอรี่ตัวนี้จะต่างนะครับแบตเตอรี่จะขึ้นมาอยู่ที่ยี่สิบแอมป์ฮาวนั่นหมายความว่าตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะใหญ่กว่าเขาจะขับได้ ได้ไกลกว่านะครับตัวนี้แต่จริงๆระยะทางอาจจะไม่ต่างกันมากแต่ว่าตัวรถตัวนี้มิติมันจะใหญ่ขึ้นนะครับเราเรียกว่าสามล้อสไลด์นะฮะตัวนี้สามารถสไลด์เบาะนะฮะคนนั่งเนี่ยไปมาได้นะครับสามารถนั่งได้สามคนนะครับตัวนี้ก็เป็นสามล้อสไลด์นะครับเบาะสไลด์ได้นะครับตัวสีฟ้าก็น่ารักฮะสีแดงก็สวยฮะสีแดงเป็นสีที่ทางร้านหรือว่า คนนิยมสามล้อไฟฟ้าเนี่ยจะชอบสีแดงจะซื้อขายกันเยอะกว่านะสีมากกว่าสีอื่นแต่จริงๆมันก็สวยทุกสีนะสีฟ้าก็ขายดีสีแดงจะขายดีหน่อยนะครับถัดมาก็เป็นสามล้อสไลด์เหมือนกันนะฮะเป็นตัวสีส้ม สามตัว นะฮะเรียกว่าน้ำเงินนะฮะฟ้าสีแดงสีส้มเนี่ยนะครับ พื้นฐานห้าเท่ากันนะฮะแบตยี่สิบแอมป์ฮาวเท่ากันโดยเฉลี่ยพวกนี้การวิ่งเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เมตรขึ้นอยู่กับทางขึ้นอยู่กับแนวราบแนวเนินนะฮะขึ้นอยู่กับผู้ผู้ขับขี่น้ำหนักนะฮะแต่ว่าโดยพื้นฐาน ห้ากิโลเมตรอยู่แล้วในการใช้งานครับ เรามาดูด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่เก็บของนะฮะตัวนี้จริงๆมันสไลด์ง่ายๆสไลด์เดี๋ยวผมจะ ครับ ฝั่งนี้นะครับ และตัวรถเนี่ย นะครับมันก็จะสไลด์ อ๋อติดเบาะอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวอันนี้เข้าก่อน โอเค นะครับ เข้าก่อน อ่านะครับอันนี้ก็คือเป็นการสไลด์เบาะ แล้วก็จะมีพื้นที่ตะกร้าโผล่ขึ้นมานะครับโอเค มาดู ด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็น สามล้อที่มีมิติใหญ่ขึ้นนะครับมิติใหญ่ขึ้นหมายความว่า ตัวนี้สามล้อสไลด์ นะครับไม่ใช่สามล้อสไลด์นะโทษทีฮะตัวนี้คือสามล้อที่เป็นสามล้อสองช่วงนะฮะ แต่มีหลังคาเพิ่มขึ้นมาแล้วมีกระจกนะครับนิรภัยอยู่ด้านหน้า นะครับนี่คือสามล้อที่นั่งสบายขึ้นนะครับระยะห่างมากขึ้นข้างหลังเบาะใหญ่ขึ้นนั่งได้สองคนเต็มๆนะฮะส่วนด้านหน้านี้นั่งได้หนึ่งคนสบายๆนะครับตรงนี้เราเรียกว่าสามล้อ พื้นฐานมอเตอร์ห้าร้อยวัตต์เท่ากันนะฮะพื้นฐานมอเตอร์ห้าร้อยวัตต์เท่ากัน นะครับแบตเตอรี่ยี่สิบแอมป์ฮาวเท่ากันแต่จะได้มิติรถที่ยาวขึ้นก็เรียกว่าสามล้อ นะครับสามล้อหลังคากลางนะฮะตัวนี้สีรถจะเป็นสีแดงแล้วก็มีหลังคาสีแดงเหมือนกับตัวรถนะครับค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่ชอบขี่นะครับเป็นครอบครัวแล้วไม่ต้องการความร้อนที่มากระทบกับคนขี่นะครับนะครับถัดมาถัดมานะครับถัดมาเราเรียกว่าสามล้อสไตล์ตุ๊กๆนะครับจะให้เห็นภาพรวมว่าลองเห็นตัวมิติรถดูนะครับว่าเราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยจะคล้ายกับตุ๊กๆบ้านเรานะครับที่กินน้ำมันแต่ตัวนี้เป็นสามล้อไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าตาคล้ายๆตุ๊กๆคือมิติรถเนี่ยจะมีความใหญ่อวบขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นตัวล้อนะครับจะเทียบกันแล้วตัวล้อตัวนี้จะใหญ่กว่า อย่างเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้ตัวแม็กแปดนะครับแปดนิ้วแต่ตัวนี้ขึ้นมาแม็กอยู่ที่สิบนิ้วนะฮะตัวยางเนี่ยสิบนิ้วนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนกันหมดนะครับ ตัวรถเนี่ย ด้านหน้าก็มีกระจกที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัว นะครับตัวรถตัวรถเนี่ยมีการ กันลมนะฮะด้านหน้าเนี่ยเต็มเลยนะครับมีที่ปัดน้ำฝนเพิ่มเข้ามานะครับอยากให้มาดูด้านข้างนะฮะด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวมิติรถตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับใหญ่กว่าใหญ่กว่าสามล้อตัวนู้นชัดเจน นะครับลองลองลองมาดูด้านข้างนะ อ่าลองเทียบกันดูนะลองเทียบกันดู นะครับจะเห็นว่าแตกต่างแน่นอนนะครับลองให้เห็นดูด้านข้าง ตัวนี้ก็จะนั่งได้สองตอนนะครับเต็มๆนะครับเหมือนกันลองมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะครับแยกออกมาชัดเจนนะครับ ส่วน ส่วนในเรื่องของการ รีวิวรถสามล้อตุ๊กๆนะครับทางร้านเราได้ทำคลิปไว้แล้วก็ยังไงแล้วก็ลองฝากนะครับฝากมาติดตาม นะครับที่เพจร้าน EV Dragon ของเรานะครับเดี๋ยวผมอยาก แชร์ข้อมูล ด้านนี้ดีกว่านะฮะเรา ในปัจจุบันนะครับตลาดรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สามล้อนะครับ มินิสามล้อสไลด์ เบาะสไลด์ได้นะฮะสามล้อหลังคากลางนะครับ โตขึ้นมาสุดหน่อยก็จะเป็นสามล้อสไตล์ตุ๊กๆนะครับค่อนข้างใหญ่สุดในในซีรีส์กลุ่มนี้นะครับโดยที่ว่าพื้นฐานเนี่ยนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยวัตต์เหมือนกันหมดนะครับยังไงแล้วก็ทางร้าน EV Dragon ก็ขอฝากเพจร้าน EV Dragon นะครับเข้าไปติดตามเข้าไปชมคลิปของเรานะครับในการแนะนำสินค้าได้นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับลาไปก่อนจากร้าน EV Dragon ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ